กาชาดมอบรางวัลรถยนต์โตโยต้ารุ่น Hilux Revo Z Edition Double Cab ซึ่งเป็นรางวัลที่หนึ่งของสลากกาชาดการกุศลงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการประจำปี สองห้าหกห้า ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนายศุภมิตร ชินศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการร่วมมอบรางวัลสลากกาชาดการกุศลงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการประจำปี สองห้าหกห้า ให้กับนางสาวสุวัฒนาสุจริตกุลบริษัทซัมมิทวิลมิลกอล์ฟคลับจำกัดซึ่งได้รับรางวัลรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่น Hilux Revo Z Edition Double Cab จากการออกสลากกาชาดการกุศลเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมาเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการเป็นองค์กรการกุศลโดยได้ดำเนินการออกสลากกาชาดการกุศลจำหน่ายในงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการเพื่อนำรายได้จากการจำหน่ายสลากไปใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการอาทิการบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยพิบัติให้การสงเคราะห์ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตและกิจกรรมสาธารณประโยชน์อื่นภายใต้ภารกิจและแนวนโยบายของสภากาชาดไทยสำหรับผู้ถูกรางวัลสลากกาชาดการกุศลติดต่อรับรางวัลได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการภายใน หกสิบ วันหากพ้นกำหนดจะนำรางวัลออกจำหน่ายนำเงินสมทบเป็นรายได้สำนักงานเหล่ากาชาดต่อไปโดยสามารถตรวจสอบรางวัลการกุศลได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการหรือที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู สมุทรปราการ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สาม เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันมัทธิตานุสังสวัสดิ์ ที่ปรึกษาเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ และคุณปรัชญาขำละไม้ หัวหน้าสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ คุณคณิษฐาดิษฐบรรจง เหรัญญิกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการค่ะยินดีนะคะที่ทางบริษัท ได้รับ รถปิกอัพของเหล่ากาชาดจังหวัด ซึ่งซื้อจำนวนไม่มากนักแต่เป็นผู้โชคดี ปีต่อไปให้พวกท่านได้มาสนับสนุนกิจการของเหล่ากาชาดนะคะ ส่วนรางวัลอื่นๆ ถ้าท่านยังไม่มารับก็ติดต่อรับได้ที่สำนักงาน
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.